รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มิวเซียมสยามเปิดพื้นที่ฉลองหนึ่งศตวรรษของอาคารจัดกิจกรรมเสาสนามชัย พบกับกิจกรรมและเวิร์กช็อปที่น่าสนใจมากมาย เพื่อสร้างการเรียนรู้ในคุณค่าของอาคารมิวเซียมสยาม รังสรรค์กิจกรรมตามแนวทาง Discovery Museum และแนวคิด Play and Learn ซึ่งมีศิลปินหลายท่านร่วมสร้างสรรค์ผลงาน โดยเฉพาะละคร Beyond the Museum ในรูปแบบที่ไม่ซ้ำใคร ชมได้ที่มิวเซียมสยามแห่งแรกและแห่งเดียว ร่วมสร้างแรงบันดาลใจจากอาคารร้อยปีที่ทรงคุณค่าแห่งนี้ค่ะ
พื้นที่ของตึกตึกนี้เราเราเชื่อว่าน่าจะมีส่วนที่จะสร้างแรงบันดาลใจตรงก็อยากจะเชิญชวนมาชมละครกันนะครับ เพราะว่าละครในพิพิธภัณฑ์เนี่ยคือเป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกันที่จะทำให้เราแบบทำยังไงให้คนแบบรู้สึกว่าตัวละครเป็นตัวแทนของการเล่าเรื่อง แล้วก็สามารถทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ เราจะเป็นอีกมิติหนึ่งที่เราใช้พื้นที่ แล้วก็ใช้การเล่าเรื่องในในแบบ participatory theater นะครับที่คนมีโอกาสได้ยกมือ มีโอกาสได้ชวนคุย อยากให้มาดูกันเยอะๆนะครับ รีบจองมานะครับ เรามีจำนวนจำกัดสำหรับคนที่เข้าเข้ามาชม